เรื่องราวของญี่ปุ่นเต็มไปด้วยตำนานลี้ลับและสถานที่ที่หลายคนหวาดกลัวที่จะเอ่ยถึง จากหมู่บ้านอินุนากิดินแดนต้องห้ามที่เล่าขานกันว่าใครก็ตามที่ก้าวเข้าไป อาจไม่มีวันได้กลับออกมาอีกเลย และตำนานโอคิคุบ่อน้ำ10จานเป็นเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวไม่แพ้กัน ตำนานของหญิงสาวถูกทรยศและฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยม วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่บ่อน้ำแห่งหนึ่งที่ปราสาทฮิเมจิ วันนี้จะพาไปฟังเรื่องราวและตำนานสุดหลอนของญี่ปุ่นทั้งสองเรื่องนี้กัน ในบรรดาตำนานสยองขวัญของญี่ปุ่น มีเรื่องเล่าหนึ่งที่ยังคงสะท้อนอยู่ในความทรงจำของผู้คน เรื่องของหญิงสาวนามว่าโอคิคุผู้ที่วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่กับบ่อน้ำและจาน10ใบจนกลายเป็นตำนานที่เล่าขานมานานกว่า 300 ปี ตำนานเริ่มต้นขึ้นในยุคเอโดะ โอคิคุเป็นสาวใช้ในคฤหาสน์ซามูไรแห่งหนึ่ง หน้าที่ของเธอคือการดูแลทรัพย์สมบัติและเครื่องใช้ในบ้าน รวมถึงชุดจาน10ใบที่เป็นของล้ำค่าของเจ้านาย แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ซามูไรผู้เป็นนายพยายามบังคับให้เธอยอมเป็นอนุภรรยา ทว่าโอคิคุปฏิเสธอย่างเด็ดขาด และเพื่อแก้แค้นเจ้านายจึงใส่ร้ายว่าเธอทำจานหนึ่งใบหายไป สำหรับคนรับใช้ในยุคนั้น การทำของสำคัญสูญหาย ถือเป็นความผิดร้ายแรง และนั่นทำให้เธอถูกทรมาน ถูกฆ่า ก่อนร่างของเธอจะถูกโยนลงไปในบ่อน้ำภายในคฤหาสน์ หลังจากนั้นไม่นาน เสียงประหลาดก็เริ่มดังขึ้นจากบ่อน้ำในทุกๆคืน เสียงจากบ่อน้ำเป็นเสียงของหญิงสาวที่กำลังนับจานทีละใบ เสียงนับดำเนินต่อไปเรื่อยๆจนถึง9แต่พอถึงจานใบที่10เสียงก็หยุดลงก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแบบโหยหวนที่ทำให้ผู้คนในคฤหาสน์ขนหัวลุกไปทั้งคืน ตำนานเล่าว่าบ่อน้ำที่โอคิคุถูกโยนศพลงไปยังคงอยู่จนถึงปัจจุบันที่ปราสาทฮิเมจิ จังหวัดเฮียวโงะ บ่อน้ำนี้ถูกเรียกว่าบ่อน้ำโอคิคุ นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมต่างพูดตรงกันว่า เมื่อยืนมองลงไปในความมืดของบ่อจะรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจ้องมองกลับขึ้นมา และในบางคืนที่เงียบสงัดยังมีคนเล่าว่าได้ยินเสียงผู้หญิงกำลังนับจานจากก้นบ่อ เรื่องราวของโอคิคุไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนานท้องถิ่น แต่ยังถูกดัดแปลงเป็นละครคาบุกิ และนิทานพื้นบ้าน รวมถึงกลายเป็นแรงบันดาลใจในการทำหนังสยองขวัญหลายเรื่องสำหรับคนญี่ปุ่น โอคิคุคือสัญลักษณ์ของความยุติธรรม และเป็นหนึ่งในวิญญาณพยาบาทที่น่ากลัวที่สุดของญี่ปุ่น จนถึงทุกวันนี้บ่อน้ำโอคิคุก็ยังคงเงียบงันอยู่ที่ปราสาทฮิเมจิ รอคอยผู้กล้าที่จะยืนฟังว่าจริงหรือไม่ที่จากก้นบ่อนั้นยังมีเสียงสะท้อนออกมา 1 2 3 ตำนานหมู่บ้านต้องห้ามในญี่ปุ่น วันนี้จะพาไปรู้จักเรื่องราวของหมู่บ้านต้องห้าม หมู่บ้านอานุนากิ ตำนานสยองขวัญที่เล่าขานกันว่า หากใครได้เข้าไป อาจจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลย ว่ากันว่าบริเวณภูเขาแถบจังหวัดฟุกุโอกะ มีทางแยกหนึ่งที่ผู้คนเรียกว่าด่านทางภูเขาฮอนสุนัข ที่นั่นมีอุโมงค์เก่าแก่ซึ่งปัจจุบันถูกปิดตาย เพราะมีเหตุการณ์ประหลาด และอุบัติเหตุร้ายแรงซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่สิ่งที่ทำให้มันกลายเป็นตำนานจริงๆ คือคำเล่าลือถึงหมู่บ้านลึกลับที่อยู่ลึกเข้าไปในภูเขา ตำนานเล่าว่า หากมีคนเดินผ่านอุโมงค์เก่าแก่ตามเส้นทางลึกเข้าไปในภูเขาแห่งนี้ คุณจะเจอกับป้ายที่ผุๆป้ายหนึ่ง โดยเขียนด้วยอักษรสีแดงว่า จากจุดนี้ไปกฎหมายของญี่ปุ่นไม่สามารถใช้ได้แล้ว ป้ายเตือนที่ฟังดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังสยองขวัญ หลายคนเชื่อว่า ป้ายนั้นเป็นเครื่องเตือนให้ผู้คนหันกลับ เพราะถ้าเดินต่อไปคุณจะเข้าสู่ดินแดนที่ต้องห้ามที่ไม่ควรย่างกราย หมู่บ้านอินุนากิ เล่ากันว่าสภาพที่นั่นเหมือนหมู่บ้านญี่ปุ่นเก่าๆ บ้านไม้เล็กๆ หลังคามุงกระเบื้อง แต่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่มืดมน ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ และที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นั่น มีพฤติกรรมที่ประหลาดราวกับไม่ใช่คนธรรมดา บางคนเล่าว่า ถ้าคุณเผลอหลุดเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนี้ จะถูกชาวบ้านยืนจ้องมอง ก่อนที่จะค่อยๆเดินเข้ามารอบล้อม พร้อมกับเสียงสุนัขเห่าหอนจากทุกทิศทาง คนที่เคยบังเอิญขับรถเข้าไปในหมู่บ้าน จู่ๆรถก็ดับสนิท ไม่ว่าจะสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด และพอหันไปมองรอบๆ สองข้างทางก็เต็มไปด้วยเงาสีดำที่เป็นคนยืนอยู่เรียงราย โดยที่แววตาของพวกเขามีแต่ความว่างเปล่า ไม่มีแม้กระทั่งแววชีวิต จนกระทั่งวันนี้ ยังไม่มีใครยืนยันได้แน่ชัดว่าหมู่บ้านอินุนากิ มีอยู่จริงหรือเป็นเพียงตำนานเล่าขาน แต่หลายคนก็ยังเชื่อว่าถ้าคุณบังเอิญขับรถไปในทิศทางนั้น อาจเจอป้ายปริศนาและหลุดเข้าไปในหมู่บ้านต้องห้าม ที่ไม่มีใครควรเห็นด้วยตาเปล่า นี่คือตำนานเรื่องเล่าของหมู่บ้านอินุนากิหมู่บ้านต้องห้าม และตำนานสาวโอคิคุสาวผู้ถูกฆาตกรรมลงบ่อน้ำและยังคงนับจาน จากก้นบึ้งของบ่อจนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณล่ะ เชื่อเรื่องนี้หรือไม่ และกล้าพอที่จะไปทดลองพิสูจน์ด้วยตัวเองหรือเปล่า ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหลอนคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย
Subscribe and share. Thank you.